Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're shouting.
กราบสวัสดีท่านทุกคน ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ผมมาหาจุดถ่ายดาวที่เขาว่า เอ่อ ยังไง ที่เขาว่ากำลังดังอ่ะ เป็น ผมไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่าไม่ใช่ดาวหางฮันเล่ แต่ว่ามัน มันเป็นแบบเศษของมันหรือต้นกำเนิดมันมาจากดาวหางฮันเล่อะไรเงี้ยครับทุกคน เออ ผมก็เลยนี่ ขี่ ขี่รถถ่าย ผมอยู่ที่จังหวัดน่าน อำเภอนาน้อยเนี่ยครับ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ผมลองมาถ่ายแถวกลางทุ่งนานะครับ อื้อหือ มืดตึ๊บไปหมดเลย จะเป็นยังไง รอไปดูนะฮะ ก่อนที่จะไปดูไป ไปรับชมกันนะ ผมจะมารีวิว อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่าย ผมวันนี้ผมเอา Canon เอ็ม ห้าสิบ กับเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ มา แล้วก็ด้านในนี้จะมีเป็น ยี่สิบสอง เอฟ สอง นะฮะ แล้วก็ขาตั้งกล้องอีกหนึ่งตัว ค่อนข้างมืดและเปลี่ยวมากๆ ตามนี้นะฮะ ผมก็ไปซื้อของกงของกินมีไฟอะไรแล้วนะ โอเคทุกคน วันนี้เรามาสรุปผลประกอบการที่ได้จากการไปถ่ายดาววันนี้ก็คือ ไม่เจอดาวตกเลย ไอ้เหี้ย นี่เวลากี่ทุ่มวะ ตีหนึ่ง ตอนเนี้ยตีหนึ่ง แล้วแม่งคือ อื้อหือบรรยากาศจังหวัดน่านคือ ตอนเนี้ยหมอกมาแล้วนะครับทุกคน ตีหนึ่งหมอกมาเต็มสตรีม ไม่เห็นดาว ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น มีหมอก มีเมฆ อืม อะไรพวกนี้ คือตอนนี้ผมถ่ายดาวไม่เห็นอะไรแล้ว ขาวเต็ม เต็มพิกัด เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ผลงานของผมก็ เออ เดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้น แล้วก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ